สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษ ร้านพีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้มาทดสอบการเฮ็ดงานเฮ็ดการของยันม่าร์ 51 แรงเด้อครับผม ยันม่าร์พรีเมียม ยันม่าร์พรีเมียม <laughs> ยันม่าร์ 51 แรงตัว EF 514T เด้อครับพี่น้องครับ พร้อมเอามาจัดโปรครับ ไถไปแล้วละคลองหนึ่งครับ สภาพบ่ไหว ดินยังเหนียวครับ ดินเหนียวครับ ไปบ่ไหวครับ รถนี่คือยางใหม่สี่เส้นเด้อครับพี่น้องครับ ยางใหม่สี่เส้น แต่ว่ากะน้ำเพิ่นเพิ่งลดครับ พื้นที่ไถบ่ค่อยได้ครับ ลากไปจักหน่อยกะล้อฟรีล่ะ ยางใหม่สี่เส้น สีสันเดิมนะครับผม รถจดทะเบียน 27 เมษา 61 นะครับ 27 เมษา 61 ครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม จักเฟืองจักตอเข้าเต็มหญ้าอุ้มลุ่มครับ หม่องนี้เจ้าของเดิมเพิ่นปาดออกเด้อครับ ผมบ่ฮู้ว่าปาดออกเฮ็ดหยังครับ คันนี้ราคาก็บ่แรง ยางใหม่สี่เส้น ดอกยางก็งาม ยางหน้านี่บ่เห็นฮอดดอกครับ แต่ว่าเป็นยางใหม่ครับผม ผันหลังนี่ผัน 6 ใบ 24 นะครับ ผัน 6 ใบ 24 ใบงามสู่ใบนะครับ ผัน 6 ใบ 24 แต่ว่าโค้งนี่ก็สิมีฮอยเชื่อมนะครับ เชื่อมหม่องนี้เนี่ยจักหน่อยครับ เชื่อมไปให้แข็งแรงครับ ท้ายก็สะอาดสะอ้านนะครับผม บ่มีรั่วบ่มีซึม แต่ก็มีสีถลอก มีคราบสนิมเนี่ย ตามการใช้งาน ตามอายุการใช้งานนะครับผม จัดโปรครับ เดี๋ยวแจ้งราคาท้ายคลิปเด้อพี่น้อง เดี๋ยวรีวิวให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวทดสอบการเฮ็ดงานให้เบิ่งครับผม ประมาณนี้ครับผม บ่มีหม่องรีวิวครับ ก็เลยเอามาลุยให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ใช้งานได้ปกติแหละครับพี่น้องครับ พร้อมใช้พร้อมใช้แหละ แต่ก็รีวิวโดนบ่ได้ สถานที่บ่เอื้ออำนวยนะครับผม ครับ อ่ะ จัดโปรไปเลยครับ จาก 295,000 บาท คันนี้เคยลง 295,000 บาทนะครับ มาเขียนป้ายอยู่ 285,000 บาท แต่ยังบ่ทันได้รีวิวนะครับผม มื้อนี้ก็เลยมารีวิว จัดไป 275,000 บาทนะครับ 275,000 บาท ส่งฟรี 500 กิโลครับผม 275,000 บาท ส่งฟรี 500 กิโล สนใจกับเบอร์โทร 0816004753 อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอให้เฮงๆ รวยๆ บ่เจ็บบ่จน จากใจพีซีแทรกเตอร์ครับผม สวัสดีครับ